บัดนี้รถ หลวงพ่อก็เณรน้อยขึ้นงานศพเนาะ
ตกตายแล้ว
ขึ้นงานศพรถ
แม่ เกิดมาไม่เคยฮู้ฉันมีจักเทื่อ
บัดเขาถวายซองเอาไปเนาะ ขึ้นงานศพบัด เพิ่นก็ถวายแต่เณรน้อยเด้ เราเว้าเป็น
โอ้ ว้าโต
เอาผ้ามาฮัดไว้เนี่ย เอาแพรมามัดไว้
ท้องจนหึนเลย
เอาแพร
ท้องจนหึนเลย ขอโทษขออภัยเนาะ หลายได้
ได้ เอาดิ เอาดิ โอ้โห บัดนี้ อัน
อยู่โฮงเราโฮงไปได้เฮินพี่ เอาพอจะฮี
บัดนี้ขึ้นงานศพรถ เณรน้อยเป็นผู้เทศน์บัดนี้นะ หลวงพ่อผู้เทศน์มีเป็น
ไปแล้ว
สงสัยอ่านไม่ออกหนังสือก็ดี ไปรถเณรน้อยเลยได้ซองหลายกว่าหมู่เด้บัดนี้ เต็ม 30 เงินหลายกว่าหมู่
เราเทศน์เป็นได้เนาะ
เราเทศน์เป็น
ตัวน้อย
บัดนี้เราเทศน์แล้วก็เมือวัดแล้วบัดนี้เบิ่ง กูเลยโย กูเลยโยเอาเณรน้อยเพิ่นว่า เมือฮอดวัดก็ยังมีท่านอัน ยังมีท่านกุดเด้ มันหนาว เขาก็นั่งผิงไฟก่อน บัดนี้รถ กูเลยโยเอาเงินเณรน้อยก่อนนะ กูเอาไปเลยน้อยเพิ่นว่า
เพิ่นคิดไว้แล้วเนาะ
เพิ่นคิดไว้แล้ว
เออ
เพิ่นก็เลย เบิ่งเณรน้อยเพิ่นว่าลงไฮโลกันเพิ่นว่า ดินมาไฮโลกัน
ว้า
เฮ้ย หลวงพ่อเราเป็นคนสะเล่าอะไร น้อยเป็นไฮโลได้เงินหลาย โดยเพิ่นว่า หลวงพ่อก็ขึ้นไปขึ้นมา หาลูกไฮโลก็ไม่เห็นบัดนี้
ว่า โอ้โห ได้โอ้โห ว่าจนมาตุ่มมาตูมได้
หลวงพ่อขึ้นได้รถ เมียว่ากูเล่าไขว้กูเล่าเอ็ดไฮโลเพิ่นว่า เพิ่นก็นั่งเข้าเพิ่นก็สะเล่าแล้ว
เพิ่นเลยเห็นกันเด้อ มาโหนำกันเด้อ
เพิ่นจับไขว้เพิ่นน่ะนะ
อาจารย์เพิ่นเว้านิทานสู่ฟังเลย
สะเล่าจับกึกกึกกึกเณรน้อย เซหรือฮุบเพิ่นว่า
เอาเจ้าอีกแล้วบัดนี้
เออ เณรน้อยลงเซเพิ่น เพิ่นก็ฮุบกินเนาะ ทำให้ฮุบได้เนาะ เพิ่นว่าอ่านฮุบเพิ่นว่าหลวงพ่อกินเอามา สะเล่าไหมบัดนี้ สะเลกึกกึกเณรน้อย เซหรือฮุบเพิ่นว่า เซเพิ่นว่า
ลงเซ
เพิ่นว่าฮุบกิน เพิ่นฮุบกิน เณรน้อยลงฮุบเพิ่นก็เซกิน
เออ
อย่าเพนี่นั่น
เออ บัดนี้ลง
บัดนี้เลย
นั่นลงเณรน้อย สะเล่ากึกกึกเณรน้อยเพิ่นว่า ลง ตดเซฮุบเพิ่นว่า เพิ่นละมีเซเอ็ดจิบจิอยู่เลย 11 ไฮโลเจ้ามือกินเพิ่นว่า มีแต่เซได้ฮุบนี่มันพอดี เณรน้อยละไห้เมือหาเอ้ย ไห้เมือหาตาสิง มึงเป็น โอ้ย หลวงพ่อเนี่ยลงให้ลูก เอาเงินมันลงไปเลย เพิ่นสะเล่าเพิ่นต้นจะ เบิ้งกูเลยลงไป มันลงไปกับหลวงพ่อเจ้า เจ้าไปเลย จอนซิน คนตะกี้พันไม่ได้อัน ลงโซสมัยเด้ ของพันอ้อเต็มซะฝ่ามือ สะเล่าไหมหลวงพ่อว่า ตึ๊กตึ๊ก เณรน้อยลง บักละ มึงลงเสะตลอด เสะ มันหุบ มันหุบไม่ได้แล้ว มันแข็ง มันหุบ เปิดมา อ้าว เสียกเณรน้อยกิน
เณรน้อยได้เงินทุน
โอ้ย
ได้เงินคืนแล้วบาดนี้เนาะ
มันเห็นออก มันแข็ง มันหุบไม่ได้ มันมีแต่เสะ
มันเสะตลอด
เอาไหมหลวงพ่อสะเล่าอีก เพิ่นก็สะเล่า เณรน้อยลงเสะ เพิ่นกุมหุบ มันก็มีหุบ เปิดไม่ไหม เอามาเสียก เอาเณรน้อยกิน ได้เงินคืนลง เงินหลวงพ่อก็ได้หมด คือไว้เด้อ ชนะเณรน้อยก็ดี โยหุบกินไม่ได้ มีแต่เสะ ให้ลูกตายเสะ
ป้าไปคือจะมีคือได้